เซฟสวยๆหลายรอบมากครับผู้รักษาประตูของเทพศิรินทร์วันนี้
กองจากมาที่แน่นอนเลยครับจุวานนท์บุญ มาครับ ผู้ทำประตูให้กับเทพศิรินทร์ออกนำครับ1-0
กระหึ่มเลยนะครับ
ทีเดียวครับ เทพศิรินทร์นำครับโอ้โห
เปิดเข้าไปมง ยกขึ้นมาครับทางขวา ท่าข้ามได้เปิดเลียดเข้าไปได้ยิงแล้วลูกนี้ แล้วเซฟซ้ำอีกทีก็ยังเซฟครับ เราแทงตรงๆลูกนี้ ก็ยังเอาแล้วเก็บจังหวะสองแล้วได้ยิงแล้วหลุดมือ เซฟกันใหม่ครับ แล้วตักโยนมาทางขวาเก็บได้ด้วยครับเบอร์3เอาลงแล้วงัดให้เบอร์8ได้มงลูกนี้ชนคานครับ เอาแล้วยังสกัดไม่ดีครับเบอร์10จีเข้าในแล้วฝากตรงกลางแล้วม้วนนาได้ ยังไม่ยิงได้เท้าขวาแล้วแปรนี้ปั๊มบอลเป็นของเทพครับเทพปั๊มขโมยมาได้แล้วตักผ้ามาแล้ว ลูกนี้ไม่มีธงด้วยครับ ข้างในมาแล้วหนึ่งตัว เปิดเนี่ยแล้วมา แล้วไขว่ แล้วพาหนีมาได้ด้วยครับเปิดเลียดเข้าไปแถวสองเป็นเบอร์8ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่ง แล้วมีล้ำหน้าไอ้เบอร์10ขวาเบอร์13ครับ เป็นเบอร์10ปั่นลูกนี้ จิ้มบอลออกไปจากทางด้านหลังครับ จะหนี ได้ไหมเทพศิรินทร์ เรียกจี้แล้วสับออกซ้ายแล้วได้ยิง เปิดเข้ามา แล้วไม่งง กดดันนะครับ มากันเยอะก็ได้เปรียบครับแล้วลูกนี้แปล ติดเซฟครับโอ้โห แต้ม กระหึ่มเลยนะครับ เชียงใหม่ครับตาเข้าลูกนี้ เทพศิรินทร์ง้างแล้วยิงแล้วเรียบร้อยครับ เทพศิรินทร์ ล้มท่าข้ามแชมป์เก่าไปครับ เอารอบ4ทีมสุดท้ายครับ แล้วไม่มีท่าดีใจครับ
คณะเห็นขวาไหลมานิพิพงศ์ปัญญาแล้วลูกนี้ยิงเตะเสตวัฒน์เตะติดบล็อกอีกทีหนึ่งนิพิพงศ์ ตรงกลางโอ้โหไม่ได้ครับ คณะแล้วจะทำชิงไหลขวามาอัธพลแล้วปาดบางนี้หูดักได้ครับ เทพศิรินแล้วจะสวนเอาเลยครับอันตรายนะเทพศิรินวาง แล้วเอาแซงครับแล้วยิงนี้ได้1-1ครับโอ้เทพศิริน ทีเดียวครับ เทพศิรินนำครับโอ้โห 1-0แล้วเทพศิรินทร์ครับ ดูลูก 1-0 ของเทพศิรินทร์ครับดูครับไหลไปทางขวาครับอาสัมชัญทนได้บุกอยู่แล้วครับแล้วเดียจ่ายไปติดครับแล้วดูครับบอลใครครับตัวนี้ หนีโอ้โหผมเห็นเบอร์ไม่ชัดครับแล้วดูวางคน assist นี่ ผมดูเบอร์ไม่ชัดนะครับผมแล้วดูวางมาดูวิ่งแซงครับ โอ้ซ้ายโอ้โหปล่อยบอลตกพื้นแล้วยิงเลยครับ โอ้โหคนยิงนี่เป็นหมายเลข14นะครับทางด้าน ทวานนท์บุญมาครับโหดูสะใจเหลือเกินครับคณะหนี3ไหลมานิพิพลไหลซ้ายธนวัฒน์ต้องเข้าขวาแล้วต้องยัดตามนี้เลยแปรแล้วลูกนี้สายนี้ไม่ได้ยิงโอ้โห เอาเล่นไวไปแล้วครับ คณะไหลต่อมินฮาร์ด ซ้ายยัดเร็วนี้ ยัดไปที่สีดาแล้วดูบอลชิง แล้วยกมาคณะเกี่ยวคณะเข้าขวาลองยิงจากนี้บอลโอ้โหไม่ต่อคณะเลือกธนวัฒน์เข้าขวาธนวัฒน์ไหลต่อเอาแล้วบอลมาเข้าทางขวากองพลรักมายิง ยังกองพลรักไหลมาคณะแปรตรงนี้เอ้าเร็วๆแล้วจริงนี่ตีแซงครับโอ้โหไม่ได้ครับ อธิราชครับ ดูคณะให้ ทางด้าน ธนวัฒน์แล้วเปิดนี่โอ้โหเกือบเข้าประตูครับอยู่ที่บอลครับวาลิชูทอง ไปขวาแล้วครับมุมธงเก็บลงได้ครับโอ้โหอิกราชให้มาแล้วยิงนี้บอลโอ้โห โอ้โหทีเดียวดูครับอิกราชให้มานะครับอิกราชให้มาดูวิ่งมาครับพื้นที่ว่างตรงนั้นแล้วยิงขวาโอ้โหปัดไม่ออกครับกสิเดชครับอีกครั้งครับนี่ครับ โอ้โหเอาดูฟรีคิกของอาสัมชัญทนครับเป็นภาคภูมิยิงนี่เซฟอธิราช แล้วครั้งบอลมาอีกแล้วข้างหน้าบอลตกพื้น แล้วได้ไหมซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหธนวิทย์ให้มาแล้วบริยูทองนี่ใส่ก้อยมาได้ไหมตรงนี้ขวานี่โอ้โหพี่พล บอลลั่นเท้าอีก ดูพวกมา เอาแล้วทิ้งได้ครับ เอาแล้วไปครับเทพลินข้างในตรงกลาง มีครับมาแล้วสามไม้ยิง ไม่ได้โอ้โห อัธพลเลือกตักมาแล้ว สายนี้อนุชาเซฟโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหได้เตะมุม คณะ เปิดมาแล้วจ่ายยัดที่ประตูแล้ว บอลแล้วลูกนี้มงเรียบร้อยครับ ได้ครับโอ้โหผู้สินไม่มีสัญญาณนกหวีดครับมาแล้ว 2-1 ครับกวักมือเรียกโดยด่วนครับ โอ้โหใครเป็นคนยิง นกหวีดดังซ้ายมาได้มงครับเป็นเทพศิรินทร์อีกทีหนึ่งอธิราชออกมาแล้วคราวนี้ไม่พลาดแล้วอธิราช แล้ว ยาวเลยข้างหน้าอ้าวบอลตกพื้นแล้ว ดูไล่มาแล้วยิงนี่โอ้โห โอ้โหส่งครับ 3-1 ครับ โอ้โหอย่างนี้บอยตั้งเกม จากฟรีคิกของอัสสัมชัญธนบุรีครับดูครับภาคภูมิเปิดมาแล้วดูครับ นี่ครับอธิราชเก็บได้ครับนี่ครับต้องชมอธิราชครับ ดูว่าอธิราชมองครับแล้วดูยาวครับ โอ้โหเนี่ยบอลตกพื้นครับโอ้โหสิทธาบุญล่าพลาดครับ โอ้โหตามไม่ทันเลยครับแล้วดูเป็นหมายเลข19นะครับที่ยิงโอ้โหแล้วกสิเดชไม่ออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห สองลูกครับวันนี้ครับทางด้านธนวิทย์มารุก้าครับ แล้วดูตากมาเป็นเซฟซีครับแล้วคานะอ้าวโดนตัดครับเซฟซีมาอีกแล้วครับ 2-1 2-1 กระบวนแล้วมีครับโอ้โห เดียวเดียวกสิเดชไม่ออกกสิเดชไม่ออกกสิเดชออกมาแล้ว ได้ไม่ได้ครับโอ้โห คณะ มีเลนสั้นกับอนุชายิงนี้บอลวนคณะวนไปแล้วยังไม่เปิด ยัดมาตรงนี้แล้วยิงไม่ได้อีกแล้วครับอีกทีหนึ่งจติพัฒน์ไม่ได้ครับโอ้โหอย่างนี้ไปไม่เป่าครับมึงยังไม่เป่าครับแฟนๆที่ส่งเสียงนะครับ แล้วก็เสียงเป่าจบแล้วครับโอ้โห แชมป์เป็นของเทพศิรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับ แชมป์ปีนี้เป็นของเทพศิรินทร์เลยครับโอ้ก็ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยครับอธิราชครับนั่นนะครับ